งานอาชีพเทคโนโลยีบวกกับพละอีก 4 ท่าน กลุ่มที่ 8 ครับ ผมตั้งชื่อเองครับ กลุ่มเบ็ดเตล็ดครับ ก็มีหลายงานครับ มีทั้งพละ มีทั้งวิทย์ มีทั้งคณิต มีเจ้าหน้าที่ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ อยู่ด้วยกัน ถือว่าเป็นกลุ่มเบ็ดเตล็ดนะครับ กลุ่มที่ 9 เป็นลูกจ้างชั่วคราวครับ สิริวัล
ครับ คุณครูสวัสดิ์ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ สุดยอดไหมครับ
พร ประภาลินี สิริ
หนึ่ง สอง สาม
สุดา สุพิญญา ปัทมา
เพื่อนทุกคนรวมเป็นผู้สุขในชนยา
สำหรับคณิตศาสตร์นะครับ ของแท้ ของแท้ คนที่
มีเสียงปืนคำราม บัวลอยถูกหามาในเปลผ้าใบ ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไร คือคำพูดสุดท้ายของชายที่ชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ แสงตะเกียงริบหรี่ที่บ้านไร่ปลายนอ ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอย ความเหงาหงอยคอยเข้าปกโล
See you, see you. See you.
ฉันกดแล้ว
See you เนี่ย See you.
ฮะ
มาเลยครับพี่นั่ง
จะด่าไหมครับ
บอกเลย พี่ขวัญไม่ด่า ถ้าด่ามาเหยียบปากกูเลย
รู้สึกว่าวันนี้รู้สึกว่า เอาสัมภาษณ์กูหน่อย
สนุกไหม
เอ้า วันนี้ไม่
สนุกไหมครับ
สนุกไหม
สนุกไหมครับ
ไม่สนุก ไม่สนุกก็อะไรนะ
เอาเต้นหน่อย เต้นหน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย สเต็ปหนักๆ สเต็ปหนักๆ หนักๆ หนักๆ
มันยังไม่ชัดเจน
สุดยอดครับป๋า
เพียงแค่คำคำเดียว ที่ทำให้ใจพร่ำเพ้อ ก็แค่ลมปากของเธอที่พูดออกมา ก็รู้ว่าเธอนั้นไม่จริงใจ ไม่รู้ทำไมยังคงรักเธอเรื่อยมา ห้ามใจไม่หวั่น ใจยังปรารถนา หลงลงเล่ห์มายา เล่ห์ลม